Welcome back AUTO REVIEW วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพูดถึงหนึ่งในหัวข้อที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในประเทศไทยและในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือเรื่องสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่ที่กองทัพอากาศไทยใช้งานอยู่ รวมไปถึงแนวโน้มการจัดหายุทโธปกรณ์ใหม่ๆที่กำลังถูกจับตามองจากนานาประเทศ เพราะในยุคปัจจุบันความได้เปรียบทางอากาศถือเป็นหัวใจสำคัญของความมั่นคง และการเลือกซื้อเครื่องบินขับไล่แต่ละแบบนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย กองทัพอากาศไทยมีการใช้เครื่องบินขับไล่หลายรุ่น โดยหนึ่งในรุ่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ F-16 Fighting Falcon ที่ไทยได้รับมาตั้งแต่หลายสิบปีก่อน ปัจจุบันยังคงถูกใช้งานอยู่แม้จะผ่านการปรับปรุงมาหลายครั้งแล้ว แต่ด้วยอายุการใช้งานที่ยาวนาน ทำให้ไทยจำเป็นต้องมองหาเครื่องบินรุ่นใหม่เพื่อมาทดแทน และหนึ่งในตัวเลือกที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือ F-35 Lightning II ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 จากสหรัฐอเมริกาที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดในโลกในเวลานี้ อย่างไรก็ตามราคาของ F-35 นั้นสูงมากโดยตกเครื่องละเกือบ 100 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 3,000 กว่าล้านบาทต่อหนึ่งลำยังไม่รวมค่าบำรุงรักษาและการฝึกนักบิน จึงทำให้ไทยยังต้องชั่งใจว่าจะคุ้มค่าหรือไม่ในการลงทุนขนาดใหญ่เช่นนี้ อีกหนึ่งทางเลือกที่ถูกพูดถึงก็คือ Saab JAS 39 Gripen จากสวีเดนซึ่งกองทัพอากาศไทยก็มีใช้งานอยู่แล้ว โดยจัดหาเข้ามาประจำการที่กองบิน 7 สุราษฎร์ธานีกริเพนนั้นขึ้นชื่อเรื่องความคุ้มค่า ราคาประมาณ 70 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องและมีระบบเรดาร์อาวุธและเครือข่ายข้อมูลที่ทันสมัยจุดเด่นอีกอย่างคือค่าบำรุงรักษาต่ำกว่าของสหรัฐอเมริกามาก ทำให้ไทยสามารถใช้งานได้ในระยะยาวโดยไม่ต้องใช้งบประมาณสูงเกินไป ในช่วงที่ผ่านมาญี่ปุ่นเองก็ถูกจับตามองเมื่อมีข่าวว่าอาจจะมีการส่งออก F2 Fighter Jet ให้กับไทยเครื่องบินรุ่นนี้ถือเป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างมิตซูบิชิของญี่ปุ่นและล็อกฮีดมาตินของอเมริกาโดยมีพื้นฐานจาก F-16 แต่ถูกปรับปรุงให้มีสมรรถนะที่ดีกว่า โดยเฉพาะด้านการโจมตีทางทะเลและระบบอาวุธนำวิถี F2 มีปีกที่ใหญ่กว่าบรรทุกอาวุธได้มากกว่าและมีเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงแต่ข้อเสียคือราคาสูงมากกว่า F-16 พอสมควรตกเครื่องละราวๆ 120 ล้านดอลลาร์ซึ่งทำให้หลายประเทศลังเลที่จะจัดหา หากพูดถึงสมรรถนะในการรบเครื่องบิน F-16 Gripen และ F2 นั้นถือว่ามีความสามารถใกล้เคียงกันในด้านการรบระยะกลางและไกล แต่ถ้าเทียบกับ F-35 แล้วก็ยังห่างไกลเพราะ F-35 มีเทคโนโลยีล่องหน stealth ที่ทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ยากและยังมีระบบเซ็นเซอร์แบบรวมศูนย์ที่สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างเครื่องบินกับระบบอาวุธอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพปัจจัยสำคัญที่ไทยต้องพิจารณาไม่ใช่เพียงแค่ราคาซื้อเครื่องเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงค่าใช้จ่ายในระยะยาว ทั้งการบำรุงรักษาการฝึกนักบินและการจัดหาอะไหล่ยกตัวอย่างเช่น F-35 แม้จะเก่งที่สุดในโลกแต่ค่าดูแลต่อชั่วโมงการบินสูงกว่าลำอื่นมาก ในขณะที่กริเพนมีค่าบำรุงรักษาต่อชั่วโมงถูกกว่ามาก ทำให้คุ้มค่าสำหรับประเทศที่งบประมาณจำกัด หากเรามองในเชิงยุทธศาสตร์ไทยอยู่ในภูมิภาคที่มีการแข่งขันทางทหารค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามที่จัดหา Su-30 จากรัสเซียอินโดนีเซียที่กำลังพิจารณา F-15EX และราเฟลจากฝรั่งเศส หรือแม้กระทั่งมาเลเซียที่เริ่มมองหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ สิ่งเหล่านี้ทำให้ไทยจำเป็นต้องรักษาสมดุลของอำนาจทางอากาศ เพื่อไม่ให้เสียเปรียบประเทศรอบข้าง นอกจากนั้นยังมีเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เช่นหากไทยเลือกซื้อ F-35 จากสหรัฐอเมริกาก็จะต้องยอมรับเงื่อนไขทางการเมืองและยุทธศาสตร์บางอย่าง ในขณะที่การซื้อกริเพนจากสวีเดนอาจทำให้ไทยมีความยืดหยุ่นมากกว่า เพราะสวีเดนมักไม่กำหนดเงื่อนไขที่เข้มงวดเท่าสหรัฐ อีกประเด็นหนึ่งคือการถ่ายทอดเทคโนโลยี ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับไทย เพราะนอกจากการซื้อเครื่องบินมาใช้งานแล้ว ไทยยังต้องการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินของตัวเองให้ก้าวหน้าไปด้วยกริเพนเคยเสนอแพ็กเกจที่รวมการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการพัฒนาบุคลากรในไทย ซึ่งถือเป็นข้อดีที่ทำให้ไทยได้มากกว่าการซื้อเครื่องบินเพียงอย่างเดียว เมื่อพูดถึงเรื่องราคาตลาดถ้าเปรียบเทียบคร่าวๆปัจจุบัน F-16 รุ่นใหม่ๆมีราคาประมาณ 70-80 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องกริเพนประมาณ 60-70 ล้านดอลลาร์ F2 จากญี่ปุ่นอาจสูงถึง 120 ล้านดอลลาร์ ส่วน F-35 อยู่ที่เกือบ 100 ล้านดอลลาร์ขึ้นไป แต่สิ่งที่ทำให้ราคาแตกต่างกันคือระบบเรดาร์ อาวุธนำวิถีและความสามารถในการรบแบบเครือข่าย เครื่องบินอย่าง F-16 และกริเพนเหมาะสำหรับการใช้งานในระดับที่ไม่ต้องเผชิญหน้ากับเครื่องบินรุ่นที่ 5 โดยตรงแต่ถ้าพูดถึงอนาคตที่หลายประเทศเริ่มหันไปใช้เครื่องบินล่องหนแล้ว ไทยก็ควรพิจารณา F-35 อย่างจริงจังแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายสูงแต่ก็จะทำให้ไทยไม่เสียเปรียบในสมรภูมิการรบยุคใหม่สำหรับ F2 จากญี่ปุ่นนั้นแม้จะมีสมรรถนะดีเยี่ยมแต่ด้วยราคาที่สูงและการผลิตที่หยุดไปแล้วทำให้การจัดหาในปัจจุบันเป็นไปได้ยาก เว้นแต่ว่าญี่ปุ่นจะมีนโยบายในการปล่อยเครื่องเก่าให้ประเทศพันธมิตร ซึ่งหากไทยได้จริงก็อาจเป็นโอกาสดีที่จะเพิ่มขีดความสามารถโดยไม่ต้องลงทุนซื้อใหม่ทั้งหมด สรุปแล้วการเลือกซื้อเครื่องบินขับไล่ของไทยในอนาคตจะขึ้นอยู่กับงบประมาณ ความสัมพันธ์ทางการเมืองระหว่างประเทศ และความต้องการเชิงยุทธศาสตร์ ถ้าต้องการเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุด ก็ต้องเป็น F-35 แต่ถ้าเน้นความคุ้มค่าและการใช้งานในระยะยาวกริเพนอาจจะตอบโจทย์มากกว่าขณะที่ F-16 ยังคงเป็นทางเลือกที่เชื่อถือได้ในราคาที่ไม่สูงเกินไป และ F2 จากญี่ปุ่นก็ถือว่าน่าสนใจหากสามารถจัดหามาได้ในเงื่อนไขที่เหมาะสม นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่ที่กองทัพอากาศไทยกำลังพิจารณาอยู่ในเวลานี้ คุณคิดว่าไทยควรจะเลือกเครื่องบินแบบไหนถึงจะเหมาะสมที่สุด คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างได้เลย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณที่ติดตาม AUTO REVIEW